สวัสดีจ้า มื้อนี้แนนซี่จ้าสิพาไปเก็บมะม่วงมหาชนกนะคะ เอาไปขาย เพราะว่ามีคนสั่งมาแล้ว จนได้ปิดการขาย ก็บ่หลายดอกค่ะ สองต้น แต่ก็พอได้ขายนะคะ ไป แนนซี่ก็จะจัดกำลังสิพาย่างไปเก็บ อู้ ข้าวสวยจังเลย ไปเบิ่งข้าวนำไฮ่นำนานำค่ะ ย่างท่งไฮ่ท่งนา ข้าวคืองามแท้วะ อ้าว ควายน้อย ควายสิซน แล่น แล่นกันเด้อ อ้า อย่าตามมานะ <laughs> ควายสิซน เก็บหมากม่วงไปนำอยู่บ่ <laughs> ไปเก็บมะม่วงทุ่งไฮ่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งตาเฮ็ดอีหยัง ตาปลูกหญ้าบ่จ้า ห่วย คือคูแท้เดี๋ยวนี้ ถามซื่อๆ ถิ่มหมากกระจอกใส่บ่ อ้า ตาปลูกหญ้า หญ้าอะไร หญ้าหวานเหรอ เอามาได้ใส่ โอ้ย บ่อึดเข้าให้ บ่อึดคือกันแหละ ทำไมพ่อไม่ซ้ำข้าวเลยเนี่ย อุ้ย น้ำหลายหลายพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งให้หน้า มีแต่น้ำ กล้วยคุณตานะจ๊ะ เพื่อสิหอดแล้วก็บักม่วง บู๊ เมื่อย น้ำสา ขายทุกอย่างค่ะ บ่ได้เงิน ไปซื้อเฟืองให้งัว โอ้ตาย มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ต้นมะม่วงมหาชนก ปู๊ย ดกมาก พูนพูนพูน บาดก็สิเก็บได้ ย่าน บู๊ จนลากขี้นะพี่น้อง เฮ็ดจังได๋ดี ลูกนี้สุกหรือยังอะ ก็ไม่รู้อีก เด็ดอย่างเดียว โพดอีหลี อยู่ขี้ดินนะค่ะนี่ เอ๊ะ ปลูกแค่สองต้นนะ นี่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  อันนี้อยู่ขี้ดินนะคะ โอ้ ที่โถ อันนี้แก้มแดงอ่องตอง สงสัยจะเก็บได้นะจ๊ะ เก็บแล้วนะจ๊ะ บุ้ย มันก็หน่วยใหญ่อีหลี ไปบ่มจ้า ไปบ่ม จะเอาได้บ่ล่ะ ลูกนี่ก้นซ้อนพอดีนี่ค่ะ จะถือขึ้นเมื่อได้ไหมนี่ หนักจะตาย ก้นซ้อนค่ะ เอาไปบ่ม อันนี้ยังไม่สุกเลย นอนอยู่ขี้ดินเอกเลกอยู่ ก้นเป็นจังได๋ ก้นซ้อนละไป อุ้ย มันจะเน่าแล้วนี่เนี่ย เก็บหมากม่วงจ้า เก็บหมากม่วง บู๊ มันกะโพดเป็นจังซี่ เป็นซ่องๆ อยู่ อยู่เหง้าเลยนี่ <laughs> อันนี้ขี้ดินค่ะ พื้นดินนะนี่ ขึ้นมานี่ไม่ถึงก้าวนะคะ อยู่ท้องๆ บ่ เอา บู๊ย อยู่ต้นมะม่วงยืนทั้งลุ่มไม่ได้ค่ะนี่ ต้นมะม่วงก็จะยุ่งสิ คือมันดกแฮงอะ นี่ ขนาดเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้วแบบเยอะมาก อันนี้น่าจะเก็บได้แล้ว ตอง นี่ ลูกนี้ก็แก้มแดงอ่องตอง เก็บได้ค่ะ เก็บได้ เก็บได้ แก่จ้า แก่จ้า จ้า แก่จ้า แก่จ้า แม่ผุ่นหน่วยผุ่นสูบักคักนึงค่ะ ปีนเด้อ นี่บุญพืชเราเก็บมะม่วงค่ะพี่น้องค่ะ แม่ฟังนู่นค่ะ นู่นนู่นนู่น ข้างใต้มันจนอันนั้น เบิ่ง เบิ่ง สิไปเบิ่งค่ะ นอนเอกเลกอยู่ค่ะ อยู่ขี้ดินบางที เอาทั้งสาม คักดกแดผู้เอาหน่วยนั้นมันสุกค่ะ
สาวเด้หั่นนี่ สาวหั่น สู้เอา
คงจะเอากลับไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ทกปลายพู้นแหละ อันนี้บ่ดกค่ะ เพราะว่าเก็บมื้อเช้าต้นนี้เก็บแล้วค่ะ มื้อเช้า อู้ย บรรยากาศเวอร์วังอลังการ อยู่ไฮ่อยู่นานะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วง เฮ้ย บรรยากาศดีมาก อันนี้ที่น้ำไหล น้ำไหลทางนะคะ ฝนตกแฮงหลาย เบิ่งนะสิซูมให้เบิ่งน้ำไหลทาง นะค่ะ นี่แบบนี้แหละ โอ้ ทางยังคือเลิศเลอเพอร์เฟกต์ เอามาลัดปลาอยู่นี่นะคะ ยามฝนมาแห้งๆ นะ นี่ทางน้ำ ยายเบิ่งไกลๆ ก่อน อีหยังนะคะ มาใส่ตรงนี้ <laughs> พวกพะเนียงอะ เป็นลีนะคะ มาใส่หม่องนี่ ดักปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนมะม่วง ต้นมะม่วงแล้วก็ต้นข้าว ต้นมะม่วง ฟังพูดกับมะม่วงค่ะ อันนี้ต้นมะม่วงมหาชนกเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ เต็มต้นค่ะ ข้างในนี่ค่ะ ลูกเยอะมากค่ะ
แซ่บ
เอากับมะม่วงมันเนาะ เอาหน่วยนี้สุก หน่วยนี้สุก เอา ต่อยเนี่ยใดนี่ นี่สุก สุกค่ะมือ เต็มถังแล้ว มันกะโพดอีหลี ยายเก็บค่ะ คุณยายพือเราเก็บค่ะ <laughs> มหาชนก อันนี้หยิบได้จับต้องได้ มันอยู่ไกลแฮง
เมื่อนี้แม่นมะม่วงอยู่ที่หยัง
มะม่วงจ้า มะม่วงสุกจ้า สุกเหลืองเออเลยจ้า นั่นจ้า หน่วยนั่นจ้า มันขี้คร้านต่อย <laughs> ลักษณะงาค่ะ ให้งาดอยลงทางลุ่มเบิดหัก บ่ได้หักคือหมากมันหนักหลาย ดอยลงลุ่มเบิด นั่นค่ะ หมากมันจะอยู่ปลายๆ ดอยลงลุ่มเบิด พุ้น อยู่พุ้นยังเป็นปุ่มเป็นพวง
อย่าโลโฆษณาแล้วกูแหงหลายเขาสิว่า
<laughs> อันนี้ปลูกเล่นๆ นะคะ อันนี้ปลูกเล่นๆ นะคะ คุณยายปลูกเล่นๆ พอได้แย่ง เก็บ โอ้ มาสิย่อเมื่อใดบัดนี้ ไปโบม เต็มถังค่ะ ถัง มันสิเอาไปได้นะ ขนาดเก็บนิดเดียวมันระเบิดต้นอยู่ นี่งัว สู้ อย่า โพดขายกัน เดี๋ยวไปจัดเตรียมการขายกัน แป๊บหนึ่ง สี่ลูก 20 บาท บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เขาเพิ่นคืองาม เขาพ่อกับแม่เพิ่นปลูกเขาบู อันนี้เพิ่นสิหว่านเอาค่ะ นั่น ควายตัวนี้แนมหน้าอีกแล้ว ไป หอบคุไป โอ้ย หนัก ฟังแต่เสียงเศร้าเลยบัดเนี้ย หนักค่ะ แก้วมังกรก็มีตัวนั้น อย่านะ อย่าตามมานะ พ่อ ควาย หยุดนะ หยุด อันนี้เอาจากตู้เย็นใหม่ๆ นี่ อันนี้เอามาใหม่ และนี่ก็เอามาใหม่ ก็จะได้คละกันให้นะ สุกๆ ดิบๆ เตรียมขาย แพ็คขายผู้เดียว ผู้เดียว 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 <laughs> อันนี้ 200 จ้ะ บรรยากาศดีเวอร์ เอาลูกดิบๆ ไว้ข้างล่างนะ ไหน ไหน ถึงไหน ฮอดไส นี่บ่ มา
คือดิบ คือสุกหลายแท้
มาสิ เอาออกนี่ อ๋อ สุกหลายได้ยังไง ยังไม่ได้ใส่เลยตัวสุกเนี่ย โว้ว กำลังได้ 100 หนึ่งเลยค่ะ ถุงบักไง เอามาอีก 100 มีเท่าไหร่ เอามาพอ 100 ก่อน เอามาอีก 40
40 เอาตัวนี้มาเลย
200 บ่นี่ บู๊ มันสิกินเบิด หลายขนาดพี่น้อง 200 เบิ่งสิเอาให้เบิ่ง 200 นะคะ บู๊ จะล้นถุง 200 ยังมาโพดเลย มา 200 มาบ่คุ้มปี ปลูกเบิดปี <laughs> เต็มใจขายค่ะ เต็มใจขาย แต่ทำมะม่วงกวนก็เยอะแล้ว ไปค่ะ นี่ 200 ไปขายกัน แนนซี่ จ้วดจ้าดก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปขายบักม่วงก่อน บ๊ายบาย